บอยสิริชัยผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อย สามีของนักร้องสาวหมอลำสุดฮอตอย่างคุณแอนอรดี ก็ได้มาเชิญชวนนะคะ พี่น้องนะคะร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับคุณบอยกับคุณแอนนะคะ ทั้งสองคนนะคะก็คือทำบุญบ่อยมากทำอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เป็นการที่ทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยก็คือมีกลุ่มบ้านฮักนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันเนี่ยมอบมาลัยให้กับทั้งคู่นั่นก็คือคุณแอนคุณบอยเป็นบ้านฮัก AB เนาะแล้วก็จะมีการ เอาเงินในส่วนนี้ค่ะจะไปทำบุญอยู่ตลอด แต่ล่าสุดนะคะบอสบอยสิริชัยก็ได้มาบอกบุญให้ผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ร่วมกันในการทำบุญครั้งนี้ เพราะว่ายอดที่จะได้ร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ จากที่ปกติเนี่ยคุณบอยสิริชัยเองนะคะ ก็ยังได้ลงสตอรี่นะ ได้ลงในสตอรี่ของบอยสิริชัยนะคะ Facebook นะคะ ก็บอกว่ายอดผ้าป่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ8โมง13นาฬิกาก็คือ 70,000 บาท แล้วครับปกติผมจะทำบุญอยู่เสมอโดยที่ไม่ได้เปิดบัญชีบุญค่ะ แล้วก็ผมและแอนก็ทำบุญอยู่ตลอดหากมีโอกาสแต่ว่าผ้าป่าในครั้งนี้ต้องใช้ปัจจัยจำนวนมาก ผมจึงขออนุญาตเปิดบัญชีบุญ เพื่อให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมครับ อันนี้จริงนะคะ คือคุณบอยเองเนี่ยอย่างปิดฤดูกาลใจเกินร้อยที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วนะคะ เธอนั้นเองก็ได้นำยอดนะคะที่เป็นการซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิด แล้วก็ยอดเข้าชมนะคะ ที่ไปชมหน้างานเนี่ยคือซื้อบัตรเข้าไปเนี่ย ตรงนั้นก็นำไปซื้อที่ดินข้างๆวัดเนี่ยถวายวัดนะคะ แล้วบ้านคุณบอยเองก็อยู่ใกล้ๆวัดเลยนะคะ เราเองก็ได้ไปตอนวันเปิดฤดูกาลนะคะ ก็เห็นได้ว่าคือ ค่อนข้างที่จะหมู่บ้านละแวกนั้นนะคะค่อนข้างที่จะศรัทธาใน พระพุทธศาสนาแล้วก็ร่วมกันทำบุญอยู่ตลอดรวมถึงคุณบอยสิริชัยแล้วก็ครอบครัวปุริสายนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณบอยก็บอกว่า เปิดบัญชีบุญครับกราบเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีตามกำลังศรัทธา ร่วมกับคณะหมอรำใจเกินร้อย โดยมีผมบอยสิริชัยและแอนอรดี เป็นเจ้าภาพหลักวัตถุประสงค์ เพื่อหาปัจจัยซื้อที่ดินถวายวัด บ้านศาลาตำบลเสือโก้ ใช่ไหมคะอำเภอวาปีปทุมจังหวัด อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ทอดถวายเวลา 5 โมงเย็นค่ะวันที่ 14 เมษายนนี้ กลางคืนมีหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงค่ะ ท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมทอดถวายได้ แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพสามารถโอนปัจจัยได้ตามหมายเลขบัญชีด้านล่าง นั่นก็คือธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ 039 334 7763 นายผู้การบริสาย ซึ่งผมได้เคลียร์บัญชีส่วนตัวของผมไว้รองรับสายบุญ เพื่อรวบรวมปัจจัยในครั้งนี้ครับ ขออานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันในครั้งนี้ จงเป็นผลสำเร็จบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน มีทรัพย์สินเพิ่มพูนทำกิจการงานอันใดขอให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดค่ะ ก็จะ เป็น รูปหน้าบัญชีตรงนี้นะคะผ้าป่าวัดศาลานะคะ วันที่ 14 ที่จะถึงนี้เองวันนี้ก็วันที่ 12 เมษายนแล้วนะคะ อีก 2 วัน นี่แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะคะ ก็ได้ เข้ามานะคะ ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะ ทั้งส่งสลิปภายใต้โพสต์นี้ก็เยอะค่ะ คุณบอยเองก็มาตอบคอมเมนต์นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ก็ตอบไม่ทันก็อย่าว่ากันละกันเนาะก็คือรวมๆกันเราเองอ่ะเป็นคนหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมที่เป็น ศาสนาพุทธนับถือศาสนาพุทธแล้วเราเองก็ชอบที่จะทำบุญ แล้วการทำบุญในครั้งนี้ก็คือร่วมกันกับคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ที่สามารถโอนออนไลน์ได้ หรือใครที่จะไปหน้างานได้ก็ได้ถ้าไปได้สะดวกก็เชิญได้เลยนะคะ วันที่ 14 เมษายนนี้นะคะ ก็ทอดเวลา 5 โมงเย็นนะคะ ก็อยู่ที่ วัดบ้านศาลาตำบลเสือโก้นะคะอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยมีหมอลำใจเกินร้อยนะคะ สามารถถ้าใครสามารถเดินทางอยู่ใกล้ๆละแวกนั้นนะคะ ก็สามารถเดินทางไปร่วมได้ จะโอนไปตามยอดนี้ก็ได้หรือว่าจะไปทำบุญที่หน้างานหน้าวัดก็ได้นะคะ ค่ะ คุณบอยศิริชัยก็ได้มาบอกบุญนะคะ เพราะทางคุณบอยกับคุณแอนเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วสำหรับใครที่อยากร่วมโอนก็ตามหมายเลขบัญชีนี้ได้เลย หรือเข้าไปดูที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะของคุณบอยศิริชัย เฟซนี้นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นเฟซส่วนตัว ที่มีรูปกับคุณยายสวยเนาะ ค่ะ แล้วก็คุณบอยเองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าหมอลำพ่อลูกอ่อนนะคะ คุณบอยเองเป็นคนตั้งเองนะคะเห่อลูกมาก อย่างล่าสุดนะคะวิดีโอคอลหาลูกสาวแล้วก็ทำปากจูกัน ลูกสาวก็คือน้องเพชรกับน้องพลอยน่ารักมาก น่ารักมากสายเลือดหมอลำอีหลีค่ะพี่โหนกเห็นไหมที่ไปเวลามีได้ยินเสียงเพลงเธอจะฟ้อนนะคะ แล้วก็หน้าตาคล้ายคุณแอนทั้งสองคนเลยนะ ทั้งสองคนนะคล้ายน้องแอนมากนะคะ แล้วก็ เอิญง่ายๆว่าเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องเลี้ยงง่ายแล้วก็บอกแบบว่ามาอยู่น้ำกะ เรียกป๊าป๊าเรียกคุณบอยว่าป๊าป๊ามาม่าเรียกคุณแอนเนี่ยป๊าป๊า โอ้โหต้องบอกเลยว่าสำหรับนะคะน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยได้มาอยู่กับพ่อบอยกับแม่แอนนะคะ ถือได้ว่าเป็นบุญกุศลที่ร่วมสร้างกันมา แต่ตอนไหนไม่รู้ละแต่เรารู้ว่าณตอนนี้ทุกอย่างคือดีดีมากๆดีต่อใจแฟนคลับ FC ดีต่อใจของคุณย่าคุณยายแล้วก็คุณแอนกับคุณบอยเนี่ยก็คือรักลูกเอ็นดูลูกมาก รู้สึกได้เลยทุกครั้งที่เวลาเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเขาจะมีความสุขมาก การทำงานเหนื่อยล้าที่แสนเหน็ดเหนื่อยมาเนี่ยแต่พอมาเห็นลูกๆเนี่ยแล้วตื่นเช้ามาดูแลลูกอย่างคุณบอยไหมตื่นเช้ามาดูแลลูกเนี่ยโอ้โห ไม่มีคำว่าเหนื่อย ในใจไปเลยเพราะว่า ทั้งคู่เองก็คือ กับน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยคือสักระยะหนึ่งแล้วนะคะที่อยู่ในความดูแลแต่เพิ่งมาประกาศนะคะเพราะว่าคุณบอยเองก็คือ ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วเนาะที่ได้รับน้องเนี่ยมาอยู่ด้วยแต่ว่าก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มาเปิด ตัวอย่างเป็นทางการนะคะจนณตอนนี้ก็คือมีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูน้องเพชรพลอยส่งเสื้อผ้าของใช้อะไรไปให้เยอะแยะมากมายค่ะแล้วล่าสุดได้เห็นคลิปจากทางผู้จัดการไก่โต้งผู้จัดการกิติกรเหลืองทองนะคะก็คือผู้จัดการของน้องแอนอรดีเนี่ย มีแอบถามเด็กๆนะว่าอยากออกรายการทีวีหรือเปล่าลูกนะคะอยากออกรายการไหน รายการที่สนใจนะคะอยากให้คุณบอยคุณแอนและลูกๆเนี่ยไปก็สามารถติดต่อไปหาคุณไก่โต้งได้เลยนะคะหรือคุณกิติกรชัยเหลืองทองนะคะผู้จัดการของคุณแอนอรดีค่ะเชื่อว่าหลายท่านก็คงอยากจะเห็นนะคะน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ไปออกรายการทีวีนะคะเล่าถึงเรื่องราวนะคะกว่าที่จะได้มาอยู่กับคุณพ่อบอยกับแม่แอนในครั้งนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาส่งต่อบุญนะคะร่วมกันกับคุณบอยคุณแอนนะคะที่ร่วมเปิดบัญชีปัจจัยบุญนะคะผ้าป่าสามัคคีในวันที่ 14 เมษายนนี้ใครที่มีจิตศรัทธานะคะก็สามารถโอนออนไลน์ได้นะคะหรืออยากไปที่หน้างานจริงก็วันที่ 14 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะเวลา 5 โมงเย็นค่ะสามารถรวมกันได้ที่ วัดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านอีกรอบ อยู่ที่วัดบ้านศาลาตำบลเสือโก้ค่ะอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะร่วมกับหมอลำใจเกินร้อยมีชม มหรสพตอนกลางคืนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินสาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ